สวัสดีครับ วันนี้มีรถมือสองมานำเสนอนะครับ เป็นมิตซูบิชิครับ สตาด้าครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับพวงมาลัย power แท้โรงงาน ปี สองพันสี่ ครับ อ่ารอบนอกนะครับ สีสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าดูรอบนอกก่อนครับ สีสวยเต็มครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับริ้วรอยมีบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆครับ หน้าหลังเดิมท้ายเดิมนะครับ นะครับสติกเกอร์เดิมๆออกห้างยังอยู่เลยนะครับนี่ครับ รถชายน้ำชายล่างสวยมากครับ ไม่เคยชนหนัก แม็กเดิมนะครับขอบสิบสี่นิ่มๆครับ ครับเหลี่ยมเดิม ดูชายน้ำล่างครับสวยกิ๊บเลยครับ ฟิล์มดำมีกันสาดนะครับหลังคาสวยครับ อ่าภาษีหกหกนะครับ คัสซีสวยทั้งเส้นเลยครับ แห้งๆครับ บอดี้เดิมบางสภาพนี้หายากครับดูภายในกันนะครับ ภายในกิ๊บๆครับ เบาะแคปสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีขาดครับ อ่า เบาะคู่หน้าสวยครับไม่มีขาดคอนโซลสวยไม่มีแตกหักครับ แผงประตูสวยครบครับ กระจกมือหมุนนะครับใช้ได้ปกติครับ นี่ครับชายประตูสวยๆครับ พื้นพรมสะอาดเลี่ยมกริบเลยครับ นี่นะครับ ไม่เคยชนเลยก็ว่าได้ครับ มาเดี๋ยวไปดูข้างนู้นนะครับ ครับแผงประตูสวยกริบครับ ไม้แท้เดิมโรงงานเลยครับ แอร์เย็นเจี๊ยบหนาว สวยมากๆครับสภาพนี้หาไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะครับ โอ้โห เครื่องสะอาดมากๆครับ ให้ดูคานหน้าก่อนนะครับ คานหน้าเดิมครับแห้งๆครับหม้อน้ำยังเดิมเลยครับ รถไม่มีขยับแน่นอนครับ ไม่มีไอแน่นอนครับ จะดูน้ำนะครับ อ่า น้ำนิ่งๆครับ อ่า ไอไม่ออกเลยครับ แน่นอนครับ อ่า สภาพนี้จบๆครับ แอร์เย็นฉ่ำหนาวๆครับ พวงมาลัย power แท้โรงงานนะครับ อ่าคันนี้เปิดขายอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ ดูรถนครปฐมนะครับ ตัวเมืองนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการขับส่งนะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ สนใจก็มาดูมาชมได้ครับ เบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า เก้า ครับ หก สาม หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด เก้า ครับ สวัสดีครับ